สาวฝรั่งคนนี้เธอมีชื่อว่ามารีนาซึ่งเธอชอบการผจญภัยและสำรวจสถานที่ใหม่ๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เธอไปมาแล้วหลายประเทศ และในวันนี้เธอเลือกเดินทางมาที่ประเทศไทย เพราะอยากจะสัมผัสกับบรรยากาศ ผู้คน วิถีชีวิต และอาหารของที่นี่ เธอได้ยินชื่อเสียงของประเทศไทยในเรื่องของอาหาร ที่ประเทศไทยมีอาหารที่อร่อยมากมาย จึงทำให้เธออยากจะลองมากินดูสักครั้ง ว่าอาหารที่เมืองไทยจะอร่อยมากแค่ไหน และเมื่อมาถึงประเทศไทย เธอก็ได้ลองกินอาหารมากมาย มันเป็นอาหารที่เธอไม่เคยกินมาก่อน จากนั้นเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ซึ่งมารีน่าเธอจะเจอกับอะไร และพูดถึงอะไรบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ เปิดคลิปมามารีน่าเธอก็อยู่กับเพื่อนของเธอที่ชื่อว่าเทเลอร์ ในตอนนี้พวกเธออยู่ที่กรุงเทพ ที่นี่เป็นเมืองที่ทันสมัยมาก มีระบบขนส่งสาธารณะที่ดี ค่าโดยสารก็ถูก มันสุดยอดจริงๆ จากนั้นพวกเธอก็บอกว่า ในคืนนี้จะลองไปเดินหาของกินที่ตลาดกลางคืน แต่ในตอนนี้ยังไม่ถึงกลางคืนเลย พวกเธอก็หิวแล้ว เทเลอร์อยากจะกินมื้อเที่ยง จึงได้ชวนมารีน่าไปกินข้าวด้วย เพราะกว่าจะถึงกลางคืน พวกเขาคงทนหิวไม่ได้ มารีน่าจึงได้แนะนำว่า ที่นี่มีตลาดที่เปิดอยู่ และมีของกินมากมาย พวกเธอเลยจะไปเดินที่ตลาดแห่งนี้ ดูว่ามีอะไรกินบ้าง เมื่อมาถึงที่ตลาด เธอก็ได้เห็นของกินมากมาย ที่นี่มีคนกำลังนั่งกินอาหารอยู่ด้วย พวกเขาเนี่ยคงจะหิวเหมือนกันกับพวกเธอ อาหารที่นี่ก็น่ากินมากๆ ไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี เธอจึงได้เดินเข้าไปดูร้านขายของกินต่อไปเรื่อยๆในตลาด และก็มาสะดุดตากับร้านขายทุเรียน มารีน่าเนี่ยบอกว่าเธอได้กลิ่นทุเรียน มันเป็นอะไรที่เหม็นมากๆ เธอไม่ชอบทุเรียนเลย เธอเนี่ยเคยกินทุเรียนที่เวียดนาม จากนั้นเธอก็ไม่กินมันอีก แต่เทเลอร์เนี่ยกลับบอกว่าเขาอยากจะลองกินทุเรียนดูสักครั้ง เพราะว่าเขายังไม่เคยกินทุเรียนเลย และเขาก็อยากจะลองกินมากๆในตอนนี้ มารีน่าจึงบอกว่าถ้าอยากจะลองกินเนี่ยก็กินได้เลย แต่สุดท้ายแล้วเทเลอร์เขาก็ไม่ได้กินและก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลย แล้วก็เดินดูสินค้าต่อไปเรื่อยๆ ที่นี่เนี่ยมีร้านขายเครื่องดื่มมากมาย พวกเธอก็สนใจเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง จึงได้ลองซื้อมาดื่มกิน เธอเนี่ยบอกว่าเธอชอบเครื่องดื่มนี้มากๆ มันราคา สองร้อยสามสิบ บาท ถือว่าไม่แพงเลย มันเป็นน้ำผลไม้ น้ำเบอร์รี่ จากนั้นพวกเธอก็ได้ดื่มและบอกว่ามันเย็นสดชื่นมากๆ มันอร่อย เธอชอบเครื่องดื่มนี้ที่สุดเลย มันเป็นเครื่องดื่มที่วิเศษมากๆ จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินหาของกินในตลาดต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านขายแมลงทอด เทเลอร์บอกว่ามันน่าสนใจมากๆ ไม่รู้ว่ารสชาติของมันเนี่ยจะเป็นยังไง แต่มันเป็นของแปลกที่เขาไม่เคยกินมาก่อน จากนั้นมารีน่าก็บอกว่า หน้าตาของมันดูไม่น่ากินเลย แล้วเธอก็คิดว่ามันไม่น่าจะอร่อยด้วย พวกเธอจึงไม่ได้ซื้อแมลงทอด และเดินหาของกินต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านขายข้าวซอย ซึ่งมันเป็นอาหารเหนือ เธอบอกว่าเธอเนี่ยรู้จักข้าวซอย เพราะก่อนที่จะมาเมืองไทย เธอได้หาข้อมูลว่าเมืองไทยมีอาหารอะไรบ้างที่อร่อย และข้าวซอยก็เป็นเมนูขึ้นชื่อ ที่ชาวต่างชาติหลายคนแนะนำเมื่อมาถึงประเทศไทย มันน่าจะอร่อยมากๆ และพวกเธอก็อยากจะกิน จึงลองสั่งมาสองถ้วยในราคาถ้วยละ หกสิบห้า บาท มันเป็นข้าวซอยไก่ เธอบอกว่าหากดูจากรูปเนี่ยมันน่ากินมาก มาดูกันว่าของจริงจะน่ากินขนาดไหน จากนั้นแม่ค้าก็ทำอาหารเสร็จ แล้วก็เสิร์ฟให้กับพวกเธอ พวกเธอก็นั่งกินที่ร้าน และบอกว่าหน้าตาของมันน่ากินมากๆ สมแล้วที่เป็นเมนูที่ชาวต่างชาติหลายคนแนะนำ มาลองชิมกันดีกว่าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง จากนั้นพวกเธอก็ได้ลองกินข้าวซอยเป็นครั้งแรก ก่อนที่พวกเธอจะกินข้าวซอยเนี่ยพวกเธอก็ได้สังเกตเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในด้วย ซึ่งก็มีไก่และที่เป็นเส้นๆสีเหลืองๆ แต่เธอก็ไม่ได้สนใจแล้วก็จะกินมัน เมื่อเธอและเพื่อนได้ลองกินข้าวซอย เธอก็บอกว่ามันมีรสชาติที่เผ็ด มันเผ็ดกว่าที่เธอคิดเอาไว้นิดหน่อย จากนั้นเทเลอร์ก็บอกว่าเขาชอบมันมากๆ มันอร่อย โดยเฉพาะน้ำซุป มันมีรสชาติที่กลมกล่อม โดยรวมแล้วอร่อยดี ต่อจากนี้ข้าวซอยจะเป็นเมนูโปรดของเขาแล้ว แต่ข้าวซอยนี่ก็มีรสชาติที่เผ็ดมาก ตอนนี้เหงื่อออกเต็มหน้าไปหมดแล้ว เขาบอกว่ามันบ้ามากๆ เพราะปกติแล้วเขาไม่กินเผ็ดเลย แต่วันนี้กลับหยุดกินไม่ได้ เพราะมันอร่อยจริงๆ จากนั้นมารีน่าก็บอกว่าข้าวซอยนี้มันอร่อยจริงๆ ไม่คิดเลยว่ามันจะอร่อยมากขนาดนี้ มันมีรสชาติที่เผ็ดอย่างที่บอกไป แต่มันก็อร่อย หากพูดถึงหน้าตาของอาหาร มันมีหน้าตาที่น่ากินมาก วันนี้เธอได้มากินข้าวซอยที่แสนอร่อย มันทำให้เธอมีความสุข มันวิเศษมากๆ ที่เมืองไทยมีอาหารอร่อยแบบนี้ พวกเธอจะไปเดินตลาดต่อ และมันจะต้องมีของกินอะไรให้เธอลองอีกมากมายแน่ๆ เธอคิดแบบนั้น เพราะเธอเนี่ยเดินตลาดแห่งนี้ในระยะทางใกล้ๆ และก็มาเจอกับของกินที่น่าอร่อยเต็มไปหมดเลย มาดูกันว่าต่อจากนี้เราจะเจออะไรอีกบ้าง หลังจากที่พวกเธอกินข้าวซอยเสร็จแล้ว พวกเธอก็ได้เดินหาของกินในตลาดต่อไป เธอได้เจอกับของกินมากมาย ทั้งของหวานและของคาว ที่นี่มีขนมที่ดูน่าอร่อยเยอะมาก เธอเนี่ยไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี ขนมนี่ก็ดูน่ากินมากๆ พวกเขาทำใส่กระทะที่เป็นหลุม เธอไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เพิ่งรู้ว่าเขาทำขนมกันแบบนี้ จากนั้นเธอก็ได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนมาเจอกับร้านขายขนมบ้าบิน มันเป็นแพนเค้กไส้มะพร้าว และดูน่าจะอร่อยมากด้วย พวกเธออยากจะกินมากๆ จึงได้ลองสั่งมากิน ไม่รู้ว่ารสชาติเดี๋ยวมันจะเป็นยังไง แต่อีกเดี๋ยวพวกเธอก็จะรู้แล้ว ไม่รู้ว่ากินเข้าไปแล้วจะชอบหรือเปล่า แต่ดูนี่สิ หน้าตาของมันน่ากินมาก จากนั้นมารีน่าเธอก็ได้ลองกิน และบอกว่ามันยังร้อนๆอยู่เลย รสชาติเนี่ยใช้ได้ อร่อยมากๆ เมื่อเทเลอร์ได้ลองกินขนมบ้าบิ่นครั้งแรก เขาก็บอกว่ามันเยี่ยมมาก เป็นขนมที่อร่อยจริงๆ มันมีรสชาติหวานและมีมะพร้าวด้วย ปกติเขาชอบกินมะพร้าวอยู่แล้ว มันยิ่งทำให้ขนมนี้อร่อยมากขึ้น แล้วเขาก็ชอบขนมนี้มากๆ เพราะมันมีมะพร้าวอยู่ด้วย เมื่อลองกินขนมเสร็จแล้ว เขาก็ได้เดินหาของกินต่อไปเรื่อยๆ ในระหว่างนี้ก็ได้เจอกับอาหารมากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเมนูต่างๆ อย่างอาหารทะเล ปลาเผา และหมูปิ้ง พวกเธอตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างมาก มันเป็นอาหารใหม่ๆที่พวกเธอไม่เคยเห็น และไม่เคยกินมาก่อน บ้านเกิดของพวกเธอ อาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบอร์เกอร์และขนมปัง มันน่าทึ่งมากๆที่ได้มาเห็นอาหารแบบนี้ มันเป็นอาหารที่ดีและก็เป็นประสบการณ์ที่ดีที่เธอได้มาเจอ จากนั้นเธอก็ได้เดินมาเจอกับร้านขายขนมแปลกๆ มารีน่าเธอบอกว่า เธอนั้นไม่เคยกินขนมแบบนี้มาก่อน มันน่าทึ่งมากๆ ไม่ใช่แค่ไม่เคยกินเท่านั้น แต่เธอยังไม่เคยเห็นขนมแบบนี้เลยด้วยซ้ำ มันมหัศจรรย์จริงๆ ที่เมืองไทยมีขนมแปลกๆแบบนี้มากมาย และหน้าตาก็ดูน่ากินมากด้วย เธออยากจะลองกินดูสักครั้งว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไง จึงได้ลองสั่งมากิน เมื่อได้กินขนม เธอก็บอกว่าขนมนี่มันนุ่มมาก รสชาติดีเลย กัดไปกี่คำก็อร่อย เธอจึงได้ลองแบ่งให้เทเลอร์กิน มารีน่าเธอบอกว่าคุณต้องลองกินสิ่งนี้ดูให้ได้ มันอร่อยมากจริงๆ เทเลอร์จึงได้ลองหยิบมากินและบอกว่ามันก็ดีแต่เหมือนเขาจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มารีน่าจึงบอกว่าคุณพลาดแล้ว นี่มันอร่อยมากๆ แต่คุณกลับไม่ชอบ แต่ก็ดีเหมือนกัน เธอจะได้กินคนเดียว และพวกเธอก็ได้เดินดูของกินในตลาดต่อไปเรื่อยๆ จนฟ้าเริ่มมืด เธอบอกว่าที่ตลาดแห่งนี้ในตอนกลางคืน บรรยากาศดีมาก ไม่ร้อน แถมที่นี่ก็ยังมีแสงไฟที่สวยงาม มันน่าทึ่งจริงๆ หากใครที่มาที่นี่ตอนกลางคืน ก็จะได้กินอาหารอร่อยๆ ท่ามกลางแสงไฟที่สวยงามแบบนี้ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆ และหาจากที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว แต่อาหารที่อร่อยและบรรยากาศที่สวยงามแบบนี้ มันอยู่ที่ประเทศไทย จากนั้นพวกเธอก็ได้เดินมาถึงที่ร้านขายไอศกรีม เธอบอกว่าหน้าตาของมันน่ากินมากๆ มันเป็นไอศกรีมรสวานิลาน้ำผึ้ง มันแปลกมากๆที่เขาราดน้ำผึ้งใส่ในไอศกรีม เธอไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน และเธอก็จะลองกินในวันนี้ เมื่อได้ลองกินไอศกรีมรสวานิลาน้ำผึ้ง เธอก็บอกว่ารสชาติดี อร่อยมาก มันมีความหวานของน้ำผึ้งผสมกับไอศกรีมวานิลา มันเข้ากันได้ดี เธอชอบไอติมนี้มากๆ และบอกว่ามันจะเป็นเมนูโปรดของเธอ จากนั้นเทเลอร์ก็ได้ลองกินไอศกรีมรสวานิลาน้ำผึ้ง ซึ่งเขาบอกว่ามันอร่อยมากๆ เขาชอบความหวานของน้ำผึ้ง นี่คือไอศกรีมที่ดีที่สุดที่เขานั้นเคยกินมาเลย มันน่าเหลือเชื่อจริงๆ ที่กรุงเทพ มีไอศครีมที่อร่อยขนาดนี้ เขารู้สึกดีมากๆที่ได้มากรุงเทพ และขอบคุณมารีน่าที่พาเขามากินของอร่อยที่นี่ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขาเลย เขาไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน ไม่ว่าจะเป็นข้าวซอยและไอศกรีมที่อร่อยแบบนี้ มันวิเศษมากๆ เมืองไทยมีแต่ของอร่อยจริงๆ จากนั้นในท้ายคลิป พวกเขาก็ได้บอกว่าวันนี้สนุกมากๆ ได้กินของอร่อยมากมาย คุ้มค่าจริงๆ ที่บินมากรุงเทพในวันนี้ ซึ่งในวันพรุ่งนี้พวกเขาต้องบินกลับแล้ว แต่ในอนาคตหากมีโอกาสพวกเขาก็จะกลับมาที่ประเทศไทยอีกครั้ง เพราะเมืองไทยนั้นสวยงามมาก ผู้คนใจดี เป็นมิตรกับนักท่องเที่ยว อาหารก็อร่อย เขารู้สึกดีที่ได้มาที่นี่ และจะไม่มีวันลืมบรรยากาศของเมืองกรุงเทพ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องราวของมารีน่าและเทเลอร์ ที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และลองกินอาหารไทยครั้งแรก ที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER กันด้วยนะครับ ในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติคนไหน ที่เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทย และพูดถึงประเทศไทยอีกนั้น ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป เอาล่ะครับ เรื่องราวโดยประมาณนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ